อ่าห้องเช่านี่ฮอดเวลาวันที่เขาเจ้าบ่เขาจังมาเก็บ แบบว่ามื้อเฮาเสียนะบ่บ่ได้จำค่าห้องก่อนคืออยู่ไทยติ
ยิงตาม
อีตามเขาเว้ากันเนาะคันอยู่ไทยนี่มาจำนะอยู่ไทย
เออยันว่าได้จำสองเดือนสามเดือนแบบนี้นะก่อนนะ
ตอนนั้นนี่เขาคันเจ้าอยู่ได้เขาก็คืนเนาะ
แม่นแบบว่าเฮาได้ออกก็บอกเขาล่วงหน้าก่อนหั้นนะ
อืม
คันก็เฮาออกก็เขาก็ส่งเนาะบ่คำไผแม่นบ่
แม่นคันเฮาออกแบบปุ๊บปั๊บทันหันเขาบ่ฮู้นี่เขาก็บ่ได้ส่งเฮาได้อยู่เมืองไทยนะ
แม่นแล้ว
น้อยคนไหน
เมียงเนี่ย
เว้าพื้นของเช่า
ว่าเพิ่นห้องเช่างานก็หาบ่ได้อุกใจแทนทางอ้ายจอยเพิ่นว่ะเดี๋ยวนี้นะเราอุกอังคิดอุกอยู่เดี๋ยวนี้นะเฮ็ดจังไดว่าเวียงชัยมาเลยบัดนี้ คือได้ยินว่าข่าวข่าวดีข่าวข่าวดีหรือข่าวบ่ดีอะนะคือว่าแจ้งข่าวแจ้งข่าวว่ะ
แจ้งข่าวอย่างนั้น
บ่าวอำไพ
จักแหละเบาดีว่าบ่าวเวียงว่า
มีเรื่องด่วนสิดอก
มีเรื่องมีเรื่องมีมีเรื่องกับมันเอื้อยหมดแล้วก็ทางอ้ายจอยว่าซั่น
กูเลยเว้า พี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี ผมแว่งพี่น้องเนาะผมแว่งหีคุยมื้อนี้เราก็มาหาไอ้จ่อยอีกแล้วพี่น้องเนาะทีมงานโทรนัดแต่เช้าๆมาหาไอ้จ่อยแต่เช้าเด้อเพิ่นว่ามีเรื่องกับไอ้จ่อยอีกแล้วเพิ่นว่ากับไอ้จ่อยกับเอ้ยมดนั่นแหละมีเรื่องข่าวดีหรือข่าวร้ายเฮาก็ยังบ่ฮู้ได้พี่น้องเนาะเพิ่นว่ามีเรื่องอีกแล้วเพิ่นว่านะทางทีมงานบ่าวเวียงชัยแชทบอกแต่เช้าๆฮะว่าเรื่องไอ้จ้อยกับไอ้มดนี่พี่น้องเนาะก่อนอื่นก็สบายดีอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้องอ่าติเถอะว่าเรื่องไอ้จ้อยกับไอ้มดนี่ก็ละอิดละเอียวได้พี่น้องเอ้ยเนาะความสู้ชีวิตของเพิ่นเนาะความสู้ชีวิตของเพิ่นนี่ถือว่าบุกบืนเนาะบุกบืนกับเมียละนี่พี่น้องเอ้ยแบบว่าเราแพงผัวแล้วนะทางเอ้ยหมดนี่เราฮักแพงผัวแล้วฮักแพงผัวแล้วแห้งก็ว่าได้เรายอมแบบถิ่มชีวิตที่ว่าข้าวกินดินอยู่มีอยู่บ้านหั้นนะอยู่บ้านเราเองฮะแต่ว่าเราเลือกที่จะมาอยู่กับพ่อจอย เลือกที่จะมาอยู่กับไอ้จอย แล้วก็สู้ชีวิตนำกันเนาะมื้อนี้ทางทีมงานโทรโทรออกมาแต่ตอนเช้าพี่น้องเนาะจักว่ามีข่าวดีก็บ่ฮู้แล้วอันนี้ก็รุ่นอยู่บ่าวอีหลีก็ได้อาจจะมีข่าวดีก็เป็นไปได้กับพ่อจอยกับเอ้ยหมดนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าที่เถอะเอาไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันอยู่นั่นล่ะอ้ายนี่ซักเสื้อซักแพรเราก็มีแนวตากไอ้พี่น้องเอ้ยคนมักสะอาดนะ ตั้งแต่บ้านหลังนั้นแล้วพี่น้องเนาะบ้านอันที่ผู้ใหญ่สร้างให้เขาน้องแต่น้องหยังนะ ทางเอื้อยหมดหมดเข้าไปอยู่ก็รู้สึกว่า แปลนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะแปลนขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่า สะอาดสะอ้านขึ้นว่าซั่นซะ นี่จะเป็นห้องของเวียดเพิ่นว่า ห้องเวียดมาเช่า ห้องเวียดมาเช่าอยู่นี่แต่ว่ามันเพิ่นก็ไป เอ่อนั่นแล้ว เพิ่นไปแล้วมาพี่จ้อยมาพี่มานั่งอยู่พี่ มีร้านอาหารบ่เพิ่นจึงเปิดเพลงแถวนี้ อ่าเดี๋ยวๆเอ้ามานั่งนี่มานั่งนี่ บ่มีคนที่อยู่นี่เนาะเพิ่นบ่ให้เด้ อ่าเอานั่ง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 ลงนั่งลง อ่าเด้อ เออ อ่า สบายดีเด้อไอ้จ้อยเด้อสบายดีไอ้จ้อย อ่าที่เธอ ทีมงานข่อยละโทรมาว่าเออออกมาไวๆได้ว่าเพิ่นว่าฮอดที่โน่นแล้วได้นี่เพิ่นว่าดา เพิ่นก็เลยออกมา แล้ว แล้วมันยังบ่เห็นอยู่ มันมาแล้วบ่ เอ้าเสียงหยังอะน่ะ อ่า บ่าวจ้อยมาแล้วบ่าวจ้อยเนาะ อ่าดีๆนี่ มาแล้วบ่บาดนี่
โดยสบายดี
เออเอ้า
มาเช้าแท้อันบ่าวจันอู
สบายดี
กำลังมาฮอดเนาะไอ้จ้อย
คือว่า
ก้อยก็
มาแต่ตี คอยกันหาตู้เวียงว่าตู้เวียงว่าให้มาก่อนญาติเจ้าเหงา
เออ
ก็เลยมา กับบ่าวจอยบ่าวจอยเพิ่นว่า ใครแล้วเหงาถ่าน้อยหนึงเพิ่นว่า
ไอ้ ไอ้จ้อยว่าว่านอนห้องคืนที่สองเกิดเรื่องขึ้นแล้ววะ
บ่บ่าวจอย บ่ไอ้จอยเกิดเรื่องหยังกันนะ
นอน นอน บ่มีมุ้งกลางบ่
ยุงยุงครบบ่
ฮะยุงครบ
แนวมันแล้วเนาะบ่ได้กางมุ้งบ่นอนบ่นอนในมุ้งนะยุงยังบ่ครบ
อ่า ใช้พ่อน้องแพทย์นะบ่ได้ชวนแล้วบ่
ชวนถามว่าโทรมาหาเจ้าว่าอยู่ไส ว่าเจ้าโทรถามคือยังอยู่เฮือนอยู่บ้า
อืม ข่อยมาฮอดก่อนหมู่มาฮอดบางสามนาทีสี่นาทีนี่แหละน่ะ ข่อยว่าข่อย แล้วข่อยโทรบอกตู้เวียงตู้เวียงบอกให้เจ้ามานํข่อยแล่นข่อยเหงาบ่
แม่
เออ
ตู้เวียงเป็น
เปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเลยเนาะ
หมอมานำกันเด้
อืม กินข้าวได้จ่อยยัง
ป้าเท่า
ทื่นกับยังมื้อนี้ซุปหางงัวนะบ่
สบายดี
ไปดิ
สบายดีเอ
ยังบ่เบิดบ่ซุปหางงัวนะ
อ ยังบ่หมดติ
แม่
ห่วย
เบิ่งข่อยสินั่งนำจ่อย
เอามาให้จานโอทื่นอีกตึกไหม
บ่แล้วอิ่มแล้วเนาะ
อืม
เปิดภาพขึ้นมานี่อยู่ที่
เห็นข่อยบ่บ่จอยกล้องข่อยนะ
เห็น เห็น
อ่าสบายดีเด้อทางกล้องบ่จอยช่าง Channel ว่ากล้องข่อยระดับเนาะ
อืม
มื้อนี้เนาะทางทีมงานเพิ่นว่า จักมีเรื่องกับอ้ายจ่อยเพิ่นว่านะ
ดิ
แม่นจักเรื่องหยัง
เจ้า เจ้าบ่ย้านเพราะเพิ่นมีเรื่องกับเจ้านะ
อ่ามื้อนี้มาหาทาง
ฮะ ย้านติ
อาจอยเพิ่นทางทีมงานก็มาก่อนแล้วพี่น้องสบายดีเด้อสบายดี
บ่แม่น เอ้าสบายดีไอ้กำไพ
เป็นจังไดคือว่านอนคืนที่สอง
บ่
เกิดปัญหาขึ้น
บ่เวียงชัยเราโทรหาข่อยเช้านี้แชทหาข่อยว่ามีเรื่องกับไอ้จ่อยเอาไปหมดว่า
เอาแล้วเฮ็ดจังไดตู้กับไผ
ต้องออกมาแต่เช้า
มีเรื่อง
จักเรื่องหยัง
เราเราแชทหาก่อยแต่คืนนี่
บ่เวียงชัยบ่
แม่น
แล้วว่าจะได้
ว่าเอื้อยหมด อยากขอคำปรึกษาจากบ่าวเวียงว่าซั่น
เรื่องไหนล่ะ
เรื่องเงินเงินเงินอย่างนี้แหละข่อยก็บ่
หนี้สินนะบ่
นั่นคือกัน คือสิแม่นติ ถ้าเรา อันว่าเวียงมาก่อน
เจ้ามีเรื่อง
รายละเอียดจังใดกะ
จะมีเรื่องอย่างน้อยจ้อยเจ้าก็ลุ้นอยู่บ่ได้นี่
บางเทื่อ บางเทื่อจักว่าเราเรื่องเงินเงินนี่บางเทื่อเราหางานให้ได้เฮ็ดเวียกได้เงินบ่จัก ตัวนี้
จังแล้วเราก็ต้องลุ้นนำกันว่า
แม่น
สิเป็นเรื่องจั่งใดหั้นนะ
ถ้าเรา ว่าเวียงชัยมาเนาะ
ต่อแต่เราบอกว่ามีเรื่องเท่านั้นล่ะเบาอีหลีก็บ่ฮู้ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเด้
ป้าเจ้ารถใช้ตีนมา
ก็ภาวนาให้เป็นเรื่องดีแค่นี้เนาะเบาดิ
แม่นอยากให้มันเป็นเรื่องดีเจ้าจะให้เป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย
ไงเป็นเรื่องดี
มันเป็นเรื่องดี
เรื่องดี <laughs> ก็เป็นเรื่องร้ายนี่เหงาแล้วเนาะไอ้จอย แต่นี่ก็ยังเหงาแห้งเลยนี่ฮะ
ก็ก็ ทางทีมงานเฮามาทายก็อยากให้ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเลาเนาะอ้ายจ่อยนะ
แมน
แม่นอยู่แล้ว
เพราะว่าเราก็ออกมาจากลูกจากเต้าแล้วเราก็อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองกับเมียเรา มาอยู่ห้องเช่าเข้าซื้อเนาะ
ซื้อทุกอย่าง
แม่น
ในกินในอยากก็ซื้อคือกันพี่น้องเลย
เฮ็ดให้เราน่ะลำบากแน่แล้วพี่น้องเอ้ย
ลำบากหลายแล้วมาบัดนี้
น้อยใจแล้ว ป้าทีเดียว กินต้มหางงัว
ต้มหางงัว
ยัง
อันเก่าฮะ
ยังกินอันเก่าอยู่
ยังบ่เบิดอยู่
เปิ้นบ่ให้บ่
ได้
เอาเด้เสียงดังปงเป้งปงเป้ง
บอกเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นได้อันนั้นน่ะ
เอ้าให้กำไพสัมภาษณ์ได้ข่อยสิโทรหาพ่อน้องแพทย์ก่อนจักหน่อยก็เล่าว่าข่อยบ่ชวน
แม่นบ่บ่จอย
ฮะ
แม่นบ่
บ่แล้ว
ถามบ่จ้อย
บ่จอยมีหยังอีถามทาง จอยสองจอยนี่เพราะว่าเมื่อวานนี้เจ้าบ่ได้ออกมาเป็นหยังคือบ่ออกมาเมื่อวานนี้
พันดีอยู่บ่นอนน่ะ
อืมบ่พันนะ
บ่พันเลย เป็นจังไดคือบ่พัน
บ่ได้พัน
กำลังว่าจะฟันเนี่ยยุ่งครบแล้ววะ
อ๋อ ยุงครบบ่ เออ ยุงครบ อยู่แบบนี้สบายใจขึ้นบ่
เฮียบอสได้สาธุ
อืมก็สำบาย
บ่เจ้าอยู่ไสนะยังบ่ได้ออกมา
เออ
ไปส่งเมียขายเครื่องบ่
แบบนี้เราก็ดีขึ้นพี่น้อง
ยังบ่ทันได้มีบ่เวียกเฮ็ดนะ
สิ สิเฮ็ดเวียกหยังมื้อนี้
ยัง
ยังบ่ทันได้มีเวียก
ทันได้มีเวียก
ยังบ่ยังบ่มีเลย
ยัง
ไปหาขายขนมปั้นเท่านั้นแหละ
ขายอยู่ใช้แล้วเปล่ามันต้องมี
<laughs> นี่แหละเลาะขายแถวบ้านนะ
มันต้องมีงบประมาณนำใดเห็นว่าเราขายกันเนาะ
ยังบ่มีงบประมาณบ่นี่
ลงทุน
ยังบ่
ยังบ่มีเลย
ยัง
เอาแล้วเฮ็ดแนวใดดีบัด
ต้องใช้เงินลงทุนนำใดเห็นว่าเราสิไปขายขนมกะ
ขายขนมปั้นติ
แล้ว
คันเจ้าบ่มีทุนนี่เจ้าไปขายก็บ่ได้อีก
รับมาจาก ขายแถวหมู่บ้านแหล้วเนาะคันมีทุนแล่นขายกับข้าวกับน้ำไปรับเขามาขายไปค่ำแล้วก็มาแต่ละมื้อ
เนาะบ่าวจ่อย
แม่น
คันเราไปรับเขามาขายก่อนนี่แล้วจึงส่งทุนเพิ่นนี่ก็มีอยู่บ่บ่จอย Channel
บ่รู้คือกันเดะข้อยบ่เคยไปรับ
เพิ่นต้องรู้จักเฮาได้แบบ
เออเราต้องรู้จักกับเพิ่นดีเด้ถึงได้เขาสิให้
เพิ่นบ่ให้ไปโลเลเด้เนาะ
แม่นแล้ว
แนวนั้นแหละมันจึงยากคันเราบ่มีทุนมีฮอนแหละสำว่านับหนึ่งใหม่เด้นี่เนาะ
แน่
แบบนี้ตอนนี้คือว่ายังแบบมันว่าเวอยู่อ้างว้างอยู่ยังบ่ได้มีงานเฮ็ดหยัง
ยังบ่ได้มี
ไปถามบ่โรงงานนำเมื่อวานนี้หรือว่าแนวใด
ว่าสิไปก็บ่ได้ไปเอาเงินมาน้อยเมื่อให้ป้า
เอามานอนมาส่งเพิ่น
แม่น
ก็เลยบ่ได้ไปแวะถามครับ
ลงมาแง้วบ่
ลงเห็น
ฮะ
ลงเห็น
เมื่อดงเห็นเพิ่นได้อันซาเล้งเพิ่นนี่นะ
วานนี้นะ
แม่น
ปัดเถอะเมื่อสองคนเลย
แม่น
เอาซาเล้งนี่เมื่อน่ะ
แม่น
ป๊าดโธ่เก่งอหลีสานี่ฮะบ่ได้ใกล้เนาะ
อืมเก่งแล้วเว้ย
สุดยอดอหลีเปลี่ยนกันขับบ่หรือว่าเจ้าขับผู้เดียว
ครับผู้เดียวแหละ
ไปกะเจ้าขับมากับเจ้าขับ
แม่
เอาแล้ว
เดี๋ยวเราบ่อยากอันนั้นแล้วก็หันออกก็
หันออกบัดสิหันเข้าบัดเพื่อสิให้มันตรงศูนย์ปรับศูนย์อีกเนาะนี่ก็เป็นชั่วโมงแล้ววะสร้างคนตั้งให้นะ
บ่ตั้งดอก
มันบ่คือตีนรถไถเด้บ่าวจอย
ตั้งศูนย์ติ
แม่นคันเฮาเฮ็ดศูนย์มันเอียงมันอันนั้นแน่ก็มันก็เวลาเฮาแล่นมันก็ส่ายมันก็แกว่งวับๆๆมันก็ไปบ่ตรง
จักแหละบ่เคยขับจักเทื่ออืม
ไปนั่งน้ำไอ้จ้อยไปก่อนสิถ่ายเจ้าเลยนี่ไป
จอยสองจอยบ่
แม่นเอาสองจ้อยเลยทีเดียวนะ
มาไปนั่งครับไปนั่ง
สองจอยเฮียงกัน
อืมสบายดีกล้องกันเด้อ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดีจอย Channel บัดนี้เนาะ
แม่น
อ่าคือกันอยู่ได้สองจ้อย
คือกันอยู่ติบ่คือปานใดเลยเนาะ <laughs>
ก็โทรหาพ่อแพทย์ก่อน
เป็นจังไดบ่าวจอยเมื่อวานนี่คือว่า หมู่มาคือบ่มานำหมู่นะ
พักผ่อนเมื่อย
เมื่อย
แม่น
ดีแล้วคันว่าฮู้จักว่าเมื่อยแล้วก็พักผ่อนนำได้
แม่นหั้นแหล้ว
เอ้าถือว่าคันคันสมมุติว่า อัน บ่ได้งานเลยนี่ก็ต้องหาไปตลอดแล้วเนาะ
แม่นหาไปตลอด
ได้ไปรับตัดอ้อยอีกแล้วคันมีอ้อยให้ตัดนะ
สิแล่นไปตัดอ้อยอยู่พู้แถวนี้บ่มีบ่ไกลๆบ่มีดอกเนาะเขตนี้
บ่มีแถวนี้
เขตนี้บ่มี
ยุงยุงครบเรา เรานะจมยุงครบ
ยุงหลายบ่อ้ายจอย
อืมหลายเติบ
โตใหญ่ใหญ่เลยเนาะ ป๊าดโทษนอนอยู่กำลังสิหลับเลยยังยังมาเลยตบโปเปะโปเปแล้วยุงนะ
เอาผ้าห่มกวมหัว บ่อยู่
จูดธูปยุงเฮากะมีบ่ธูป จูดยุงจูดไล่ยุงไป
มีก็มันก็จูดอยู่จูดมันหนัก
บ่พระ
แม่น
มันบ่ย้านเนาะมันลึกแหละ
อืม มันลื่นแล้วพี่น้องเอ้ยโยม
สิเฮ็ดจังได๋ซะบัดนี้บ่าวจอย Channel ยุงครบอ้ายจอยนี่
หาเงินซื้อมุ้ง
งานก็ยังหาบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาก็ค่อยๆหานั่นแหล้วเนาะ ได้ ยามมันได้พุ่นแหล้วเนาะอดเอาแน่เดี๋ยวนี้
คอยหาแท้นะ คันหาเพิ่นแฮงแท้ๆก็ยังบ่ได้เดี๋ยวนี้นะยังสิคอยหาอยู่
เอาเผื่อมันได้ก็มี
ยากได้หางานนี่บ่ได้ว่าง่ายได้พี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่สิอยู่ทั้งไทยทั้งลาวก็หายากยากงาน เพื่อสิได้งานเฮ็ดนี่
แม่นแล้ว
ถึงกับเศร้าใจเลยพ่อจ่อย
เศร้าใจอยู่พอจำ
แถวอยู่
เศร้าอยู่
แม่นมันทันมีงานมีหยังเฮ็ด
เฮามาอยู่แบบนี้บัดค่าใช้จ่ายเฮาบัดเพิ่มขึ้นแน่เนาะ
เพิ่ม อืม
แม่น
ทุกอย่างเฮาต้องได้ซื้อได้ห้องเฮาก็ได้เช่าบัดนี้
เขาก็ได้ซื้อซื้อทุกอย่าง
งานบัดบ่ได้เฮ็ดบัดนี้ ตัวนี้แหละอุก มีแต่ใช้แต่เงินมันบัด รายได้เฮาบัดมันบ่มีเด้ ก็บ่ติทางอ้ายจอยเพิ่นเด้เพิ่นคิด คิดมันบ่ออกบ่เข้าเนาะ จักเฮาสิเริ่มต้นจั่งใดในเมื่อเฮาบ่มีงบประมาณนะคันสิไป ซื้อเครื่องไปหาขายก็ คิดเบิ่งในถุงมันบ่มีบัดนี้
บ่มีเติมน้ำมันไปก็ยังยากเขาบอกว่ากัน
คันว่าบ่มีเลยคิดไปทางไหนมันก็บ่บ่จักทางออกทางเข้าได้บ่จอย Channel
แม่นมันบ่ทะลุเลย
แม่น
มันมืดไปหมด
แม่นมืดเจ็ดด้านแปดด้านโน่นนั่นนี่นะ
มืดทุกด้านเลยเดี๋ยวยังบ่เห็นเลยเนาะ
เดี๋ยวหาหยังก็บ่เห็น
จากทางออกทางเขาสิไปกู้ไปยืมก็ ไผสิให้กู้ให้ยืมเนาะ หาบ่บ่มีแนวหยัง ให้เขาเขาก็บ่ให้เด้
บ่มีแนวค้ำประกันให้เพิ่นอีก
อืม
เฮามีวัตถุสิ่งของนี่ยังใครอยู่เนาะ
อืม
บัดนี้ตัวนั้นเฮาบ่ทันได้มีใช้เฮาก็บ่พอใช้เนาะ อ้ายจ่อยเนาะ
อืมอ่านั่นแหละ
แนวมันแหละเราบ่ทันมีเนาะ
เนาะ
ว่า
เฮาบ่ครอบหลานแล้วเนาะ
ครอบแล้วล่ะ
อันนี้ครอบหลานแล้วก็โอเคแล้วพี่น้องเนาะ
เราบ่ทันมีบัดหาได้ผู้ใดจังค่อยใช้ตามทีหลังเนาะ
ได้ยินเราว่ามื้อนั้นว่าหลานแล้วนะอนุญาตแล้วให้ว่ามีหยังซื้อก่อนก็ซื้อรถลุงเอ้ยนะเพราะว่า หลานเองกับ บ่ทันได้จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะเพิ่นก็คิดเห็นลุงเพิ่นอยู่บ่คำไผ เนาะไอ้จ่อยแม่นบ่
แม่น
อันดี
แม่นแล้ว นี่เรื่องยาม ยืมยืมหลานนะ
อ่า
เออเดี๋ยวเพิ่นก็ยัง เห็นใจเฮา ยามมีเฮาก็ใช้เนาะตอนนี้ว่าว่าตอนมีได้ ตอนบ่มีนี่ก็จักสิหาเก็บหัดกู้นี่ก็สิกินเองยังบ่พอ
มัน
ยากเลย
บ่ได้เด้คันเฮา บ่มีก็สิไปใช้เพิ่นก็บ่ได้เนาะ เฮาก็มีแต่โทรบอกครอบครอบครัวเจ้าว่าบ่ทันหาได้
อืม
ทางหลานก็ว่า คันว่าบ่ทันมีก็ เดี๋ยวมีค่อยใช้ตามหลังก็ได้บ่
แม่นหลานเว้านั่นน่ะ
อันดีก็สบายใจไปเด้น้องบ่คำไผ
แม่น ถือว่าสบายใจไปอยู่คันว่าหลานก็ให้โอกาสแต่ก็ให้เวลาเนาะ ก็เข้าใจเข้าใจเวลาเฮาบ่มีนี่แล้วเฮ็ดจังได๋ซะคือสิได้หันมาอยู่พี่บัด ทุกอย่างบัดได้ซื้อห้องก็ได้เช่าบัดนี้งานเฮ็ดก็ยังบ่ทันหาได้
แม่นบ่บ่คำไผ
แม่นหั้นแหล้วคิดอุกอยู่ได้ข่อยนะเบาอีหลี ทุกอย่างเฮาต้องใช้เงินเด้เฮามาอยู่แบบนี้
อืม ได้เงินเพื่อสิได้เงินใช้เนาะ
แม่นบ่คือเฮาอยู่เฮือนเฮาเองได้ เฮาอยู่เฮือนเฮาเองก็ เฮาบ่มีเวียกเฮ็ดก็เฮาก็ยังบ่ได้ เสียค่าบ้านค่าห้องเนาะ
แม่นบ่ไอ้จ่อย
แม่น มันไม่
มาพี่อยู่เพิ่นนับเอามือเฮาเดือนแล้วเพิ่นอยากได้นำรถได้
แม่นบ่บ่จ่อย
แม่นแล้ว
ถามว่าจ้อยนั้นเราไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเป็นตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เช่าห้องเขาฮอดเดือนเนี่ยเขามาเก็บแล้วบ่ว่าจ้อย
ข่อยบ่เคยเช่าห้องอยู่ได้
เจ้าอยู่นำไผอยู่นำเขา
แม่น